สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ นี่เราอยู่ที่เพชรบุรีหาดทรายเม็ดแรก ครับพานักศึกษามา ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ น่าจะเก็บภาพแล้วก็เขาก็คงจะทำงาน รายงานส่งอาจารย์นะครับ นักศึกษามหาลัยม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะไปทานข้าวกันที่โอโหปูอร่อยแล้วก็ จะเดินทางกลับกรุงเทพครับ วันนี้ก็ ฟ้าฝน จะตกอีกไหมเนี่ย ล้างเช็ดเอี่ยมๆเลย บรรยากาศ เงียบเลยตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับ มีนักศึกษารอทานข้าวเที่ยง ตรงร้านโอโหปูอร่อยก็เลยพามา ถ่ายรูป ตรงนี้เขาเรียกหาดทรายเม็ดแรกผมก็เพิ่งจะเคยเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขับรถมา20 กว่าปีแล้วไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลย ฝนก็จะตกอีกแล้ว โอ้โหน่าจะโดนขี้นกไหมเนี่ย อ๋อ นกมาให้พรแต่เช้าเลย นี่โดนขี้นก แม่ถ้าเราได้แก๊ปหน้าคงจะหล่อนะ ใส่แก๊ปหน้าแก๊ปบน ติดฟิล์มสปอตไลท์หวอ นะน่าจะหล่อ นักศึกษาจะถ่ายรูปหมู่ นี่อาจารย์นะครับอาจารย์ที่ติดต่อเช่ารถนะฮะอาจารย์ปิง โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะ40คน อ่ะนะครับ นักศึกษาขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวไป ที่ร้านข้าวอาจารย์ไปที่ร้านข้าวเลยใช่ป่ะ โอ้โหครับโอ้โหเนาะโอเคครับผม โอ้โห คนเดียวเลยอ่ะ
ซื้อไปเล่นบ้านเปล่า
เดี๋ยวไปดูช่องพี่ด้วยนะ
ได้ครับแมนยูที่14
โอเคพี่เอาใจช่วยแมนยู
เทนฮากเอาเทนฮากเอา
เขียนใบแล้วออกส่งไปให้
จ้าง100,000ให้ออก
เรามาถึงร้านของฝากนะครับที่นันทวันนะครับก็พาลูกทัวร์ลง นะครับพาลูกทัวร์ลงไปซื้อของฝากครับ มาเจอรถ เคแมนครับ <laughs> มาเจอรถเคแมน รถ สมุทรปราการนะครับ ช่วงล่างแมนด้วย ซื้อของฝากใช่ป่ะ ซื้อฝากพี่ด้วยนะ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มาเจอรถ เคแมนครับผมนี่ หมดยางกาย หมดยางข้างบน อ่ะยังลงไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพาน้องๆ ซื้อของฝาก น้องเบลใช่ไหม โอ้ยแตกไหมเนี่ย
โอ้ยสงสาร พี่ยัง
แตกไหมเนี่ย
พี่ไปเดิน
หยอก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  เป็นไรปะเนี่ย พาน้องซื้อของฝากนะครับ <laughs> น้องเดินชนกระจกเราต้องเอาลงอีกหน่อยมั้ง รถเราต้องเอาลงอีกหน่อยกระจกอะ นี่เป็นรถยาวนะครับรถยาว13 เมตร 80นะครับ
มาหาอะไรกินกัน
เดี๋ยวก่อน รถยาวนะครับ13 เมตร 80มันจะยาวกว่ารถของเราเยอะเลยนะครับ ยาวรถของเราเยอะเลย นะครับ ของผมเนี่ยยาว12 เมตรนะครับ อันเนี้ย13 เมตร 8นะครับแต่เป็นรถชั้นเดียวนะครับเป็นรถ8ล้อชั้นเดียว นะครับ8ล้อชั้นเดียวแต่ช่วงล่าง ยี่ห้อเดียวกันเลยนะ MAN นะครับช่วงล่างยี่ห้อเดียวกันเลย นะครับ MAN แต่ว่าเขาจะเป็นรุ่นใหม่กว่า เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ช่วงล่างเป็นเกียร์ออโต้นะครับ8เกียร์ ไปไหนมาพี่
อ่ะ
ไปไหนมา
ไปไอ้เนี่ยตรงไอ้ดุสิตเนี่ยตรงหัวหินเนี่ย
อ๋อกี่วันไม่รู้
วันนี้กลับละ
รับที่ไหนมา
มาค้างคืนเมื่อคืนเนี่ย
ขอมา2 วัน
มา2 วัน แล้วมากี่วันแล้วเนี่ย
3 วันเนี่ย
3 วันแล้วกลับวันนี้เหรอ
<laughs> ครับวันนี้
อ๋อ
พี่เขามา2 วันนะครับ M9 น่าจะเบอร์9นะฮะ M9 แต่ละบ้านก็จะใช้โลโก้ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างสุปราชจะใช้คำว่า A นะครับ A108 อันนี้ใช้คำว่า M นะครับ M9 นะครับ M9 ก็คือเบอร์9นั่นแหละ นะครับ ล้ออลูมิเนียม คันนี้ก็เป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกจะเหมือนรถสุปราชที่เป็นรถยาวอ่ะนะครับ13 เมตร 8ล้ออลูมิเนียมเหมือนกันเลยนะครับแต่ของเราจะเป็นดัมเบรกนะครับ จะเป็นคนละรุ่นแต่ว่ายี่ห้อเดียวกัน นะครับ ยาว โอ้ ไฟร้อนอย่างนี้เหรอ2.4 2.4 460แรง อันนี้น่าจะมาเป็น24วาล์วนะตัวย่อ แต่ของเรา 2.4 400แรงม้านะครับแต่ยี่ห้อเดียวกัน MAN เหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกันเลย ครับรถMAN นี่เป็นสัญชาติเยอรมัน นะครับ รถยาว มา1 2 3 4 4 5 คัน ครับ5 คัน MAN ครับบริษัท K-Man นะครับ อยู่ที่บางโฉลงไหม อยู่ตรงใกล้ๆสุวรรณภูมินะครับ ทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ครับนี่ ท่านใดจะติดต่อเช่าเหมาก็นี่ดูเบอร์โทรได้นะครับ เป็นรถมาตรฐานเยอรมันนะครับ รถมาตรฐานเยอรมัน MAN นะครับ บ้านเราก็เรียกว่ารถห้างนั่นแหละนะครับ เหมือนกันคันนี้ก็รถห้างเหมือนกันนะครับ บางคนเข้าใจว่านี่เป็นรถบขสเก่าไม่ใช่นะครับคันนี้เป็นรถ30ตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ ช่วงล่างติดน็อตนะครับ MAN นะครับ ก็รุ่นใหม่กว่า รุ่นใหม่กว่านะครับ ผมจะรุ่นเก่ากว่าหน่อยนึง นะครับรุ่นเก่ากว่าครับ หมดยังลงหมดยัง
เดี๋ยวเขาไม่ลงกัน
กายไม่ไปเหรอ
อ่ะ เอาละพี่
อ่ะเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน นะครับ เอาเป็นเกียร์ออโต้ นี่เราอยู่กับน้องกาย นะครับดีครับผม
ดีครับ
น้องกายเป็นดาราช่องไหน
โอ้ยอย่าเรียกดารา ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเออใช่
อ๋อทำงานช่องวันนะโอเคติดตาม Facebook น้องได้ชื่อเฟซ
อัศวีวยนันท์ครับ
อัศวีวยนันท์
ไม่ค่อยเล่นเฟซพี่เล่นไอจี
IG
ใช่
ก็ชื่อเดียวกันใช่ไหม
มันเป็นภาษาอังกฤษชื่อจริงภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ อ๋อ
SASSAWEE
TikTok YouTube มีไหม
ไม่เล่น TikTok
ไม่เล่น TikTok YouTube ก็ไม่เล่น
ใช่ไม่ได้ทำ
น่าจะทำนะเนี่ย
เคยทำมันเลิกทำไปแล้วทำต
<laughs>
อนป.2
เฮ้ยยังไม่เกิดมั้ง YouTube TikTok ยังไม่เกิดมา
มาแล้วมาแล้วช่วงประถมปลายๆนี่แหละจำได้เออเล่นทำอยู่
เหรอ มีแล้วเหรอ
ปอไหนนักปอยแหละ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องกายลองขับ
จ้ะ
ดีไหม
น่าจะคว่ำอยู่
<laughs> เฮ้ยมันไม่ฟังไม่ง่าย
เนี่ยผมนี่ทำให้
มันไม่ฟังไม่ง่ายนะ
<laughs> ผมเองนี่แหละ
เนี่ย 8 ล้านนะเนี่ย
คันละเหรอพี่
คันละ
พี่พอกัน
พอกันแต่ว่าเขารุ่นใหม่กว่าไง
เข้าใจ
เขารุ่นใหม่กว่า
นี่คือซื้อนานแล้ว
คันนี้ประมาณ10 กว่าปี
โอ้เฮ้ย
10 กว่าปีคันนี้นี่ประมาณนัก4 ปี เอาบัตรประชาชน
ให้บัตรใบขับขี่ถ่ายบัตรแล้วก็
เอาไปกระเป๋าตังค์มา ได้กี่บาทวะ
ข้างหลังคันเล็ก
ข้างหลังมินิบัสอย่างนั้นเรียกมินิบัส
มันต่างกันเยอะไหมพี่แมนกับพวกเบนซ์อ่ะ
ก็คุณภาพพอๆกันอยู่ที่ความนิยมว่า จะเลือกใช้อะไร แมนเบนซ์สแกนเนียคือมาตรฐานยุโรป
อ่าแต่เหมือนว่าเบนซ์คนเขาเห็นเยอะกว่าเฉยใช่ไหมหมายถึงว่ามันชินตามากกว่าก็เลยอาจจะดูแพงกว่าใช่ไหมพอกันไหมราคา
มาตรฐานยุโรป ชินตา พอกัน
พอกันเลยใช่ไหม
ราคาพอๆกัน อย่างเงี้ยช่วงล่างอย่างเดียวอ่ะที่ยังไม่มีตัวถังนะเคยเห็นไหม
อ่าเคยพี่เคย
คิดว่าราคาเท่าไหร่
ช่วงล่างเฉยๆใช่ไหม
ช่วงล่างเฉยๆ
ไม่มีถัง
ไม่มี
ไม่มีเครื่อง
body มีเครื่องดิ
อ๋อมีเครื่องอ๋อคือมีเครื่องหมดเลยแต่ไม่มีตัวครอบใช่ไหม
มีเครื่องหมดเลย
มันก็6แล้วมั้ง6 ล้านแล้วมั้งถึงไหม
เกือบถึง5 ล้าน
โอ้โห
5 ล้านโดยประมาณ5 ล้าน 5 ล้าน
เพราะว่า
5
ผมว่าไอ้ตัวครอบเนี่ยไม่น่าจะแพงเท่าไอ้ตัวเครื่อง
ตัวครอบเนี่ยประมาณ2 ล้าน
น่ะว่า
2 ล้าน 8ตัวครอบนะประมาณ2
ก็
ล้าน 8
ถูก ก็ถูก ถือว่าก็ถูกต้องที่ราคานี้
แต่ว่ามันก็มีแชสซีที่เป็นเขาเรียกรถประกอบ รถประกอบก็ประมาณ ล้านต้นๆ แชสซีนะ
อ่ะฮะ
ตัวถังราคาเท่ากันต่างกันที่แชสซี
แล้วทิชชู่ได้กี่บาท
<laughs> แถม
อ๋อ
3 กล่อง 100
พี่ไปไหน อ๋อ
3 กล่อง
ฟิตหน่อย
100 ได้ชู่
ตอนมันมีข่าวบัตรไฟไหม้นี่
กลัวไหม
มีกระทบไหมพี่
กระทบดิ
โดนอะไรบ้างตอนนั้น
<laughs> ก็เนี่ยเพิ่งมีงานเนี่ยทีแรกอาจารย์เขาเลื่อนนะ เนี่ยอาจารย์เขาเลื่อนมีอาจารย์โทรมาถามว่ารถเป็นรถ แก๊สหรือรถน้ำมัน
น้ำมัน
เรารถน้ำมันรถแก๊สเราไม่ใช้
คือผมไม่
ครับ
มีช้อนพลาสติกไหมครับ
ไม่มีเลย
ไปเรียกมันมีวิธีด้วยเดินเข้าไป ใส่รองเท้าแล้วเดินไป
ไม่เอาจะฝากคนน้อง
คือผมไม่ได้กลัวเพราะว่าบ้านแฟนผมเขาทำรถบรรทุกไงผมก็จะรู้ว่าถ้ารถบัสติดแก๊สมันจะเท่าไหร่รถบรรทุกติดแก๊สมันจะเท่าไหร่
เออ อ๋อ อืม
แล้วคือถ้าเป็นรถน้ำมันอ่ะคือไม่อะไรอยู่แล้วแต่เราไม่ได้กลัวแต่แค่ ถ้าเกิดเหตุจริงๆขึ้นมาเนี่ยเรา ก็เสพมาเยอะอะพวกรถบัสทุกพวกนี้แต่รู้ว่ากระจกบางจุดมันอาจจะ
อ่า
ยากรับแรงไม่พอ
จริงจริงจริงไอ้ที่คันไฟไหม้อ่ะพี่วิเคราะห์ตั้งแต่วันแรกเลย แล้วถูกด้วย เพราะว่าเขาบอกว่ารถติดแก๊สแล้วมันชนแล้วมันไฟไหม้ ถ้าแก๊สมันไม่รั่วอยู่ก่อนแล้วยังไงก็ไม่ไหม้
แล้วมันรั่วพี่
เชื่อป่ะ มันต้องมี
กี่ถังรู้ป่ะ ทั้งหมด11แต่รถติดได้เต็มที่6ป่ะ
หกถัง
6ถัง
ติดเยอะจัง
มันโมทั้งคันอ่ะ
อ่าจริงๆจริงๆมัน
ใครเป็นคนโม คนขับ
เจ้าของ
ไม่ใช่เจ้าของ จริงๆอ่ะมันน่าจะมีรั่วอยู่ก่อนแล้ว
โอ้
มันคิดว่า
เพราะไม่งั้นมันไม่ติดไฟเร็วขนาดนี้
เพราะมันถังมันเยอะมากพี่มันเยอะ
ใช่
เขา11ถัง แล้วก็ประตูเปิดเป็นประตูขนาดไอ้เท้าคนใช้เท้าถีบไม่ออก
อืม ก่อนน่าจะมีปัญหา
ประตูฉุกเฉินนะ
ก่อนน่าจะมีปัญหามัน
เหมือนเอามาแค่ประดับไว้อ่ะ
<laughs> คือเหมือนไม่ได้เช็คอะอย่างของพี่มันจะเปิดตลอด อย่างรถจอดเนี่ยพี่ก็จะเปิด
มันต้องให้คน
ที่เมื่อวานลืมปิดเห็นไหม <laughs> มาล่างลืมปิดเมื่อวานเนี่ย
อ่ะ
ตอนวิ่งออกจากร้านน่ะลืมปิด มันต้องเปิดได้มันเปิดง่ายๆเลยไม่ได้ยากเลย
ถูกพี่ต้องแบบนั้นแหละ
แล้วไอ้สวิตช์ประตูหลังไอ้ประตูข้าง
ข้างๆอยู่ข้างใน กดได้เลย
มันมีกฎแบบนั้นด้วย มันนั่งเล่นข้างล่าง
มี safety ไปกดตอนวิ่งนะ
เรียบร้อย จาก safety เป็นเด็กเกลลี่
มีเคยนะเว้ย พี่ไปช่วงมัธยมอ่ะ
อืม
เพื่อนผมมันไปโดนประตูเปิดเหวอทั้งคันเลย
นั่นแหละต้องระวังก็ถึงมีฝาครอบปิดไว้ไง
เหมือนเพื่อนจะลงมาห้องน้ำแหละ
อืม
เปิดมือไปโดนเรียบร้อยเลย
ไปโดนว่างั้น
ดีไม่ล่วง
ใช่ แต่ว่าคนขับดี บริการดี
<laughs> ดีไหม คราวหน้าไปกับพี่อีกไหมเออ
บริการน้ำด้วยอ่ะ
น้ำแข็งกินได้เลย
คราวหน้าก็จบแล้ว
คณะจบแล้ว
คราวหน้าน่าจะเป็นเด็กชุดอื่นแล้ว
เออชุดอื่นไม่น่ามีผมพี่แล้ว
เอาก็มาได้นี่
โอ้เขาจะให้มาหรือเปล่า
เอามากับพี่ไงบอกมากับพี่ไง
เอาคราวนี้ไม่เป็นนักเรียนละไม่เป็นนักศึกษาละ
เออ
มานั่งอยู่ข้างล่างดูให้เดินทาง
เออมานั่งข้างหน้านะเป็นทีมรถแล้วเออ
ครับแต่ แนวต่างกันมาพี่มาเที่ยว
เออมาได้มาดูสาวอ่ะ
เมื่อวาน เดินลงมา เอาแล้วพี่สาวเอาแล้ว นั่งกันสองคนเร็วเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โดนเลย
อาจารย์ลืมบอกพี่ไงว่ามันเป็น ทิศไงเขาไม่ห้าม
เออ เออเราก็ไม่รู้
ได้เราไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกพี่
เออ จานรีบโทรเลย โอเค เดี๋ยวรอ สาวๆซื้อของฝากก่อน
ได้เลยกลับมาเนี่ย
ได้สาหร่าย ไป
เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพครับผมนะครับ พาน้องๆซื้อของฝากเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับในเดินทาง ไปส่งน้องๆที่มหาลัยครับธุรกิจบัณฑิต นี่เราถึง เขาวังแล้วตอนนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เขาวังเนี่ยเขาเรียกเขาย้อยนี่หว่านะ
เอาจอย
เออตรงนี้เขาย้อย ถ้าเขาวังก็อยู่ตรงเพชรบุรีตัวเมือง ตรงนี้เรียกเขาย้อยนะครับเขาย้อยนี่ รถก็ ค่อนข้างเยอะซะทีเดียวนะครับรถบรรทุกนะครับ อาจจะมีวิ่งขวาบ้างนะครับเป็นบางช่วงนะครับ เพราะรถบรรทุกเยอะนะครับช่วงนี้ ตรงนี้เราวิ่งเกียร์7อยู่นะครับ ยังไม่ได้ลงเกียร์8 เขาให้วิ่งได้90นะครับ ความเร็วได้แค่90นะครับรถบัส เดินทางมาถึง จุดหมายนะครับโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเนี่ยอะไรนะมหาลัย ธุรกิจบัณฑิตนะครับ เราเข้าซอยด้านหลังนั้นด้านหน้าเข้าไม่ได้
เดี๋ยว
ด้านหน้าสูงมาก เดี๋ยวเข้าด้านหลังเข้าด้านหลังยังสายไฟยังขาดเลย วันที่มารับสายไฟขาดไปกี่เส้นรถ
น่าจะหลายอยู่ อันนี้ก็3-4 เส้นแล้ว4-5 เส้นแล้ว
เป็นสายเคเบิลนะ
เคเบิลอยู่แล้ว
ดูดิสายไฟโคตรต่ำอ่ะ ไม่ใช่สายไฟสายเคเบิล
ขวาว่างหน้าว่างขวาว่าง น้ำดัน
นี่สายเคเบิลที่เราทำขาด เอาไอ้นี่ขึ้นไปรัดเรียบร้อยแล้ว วันมา ดูทางเข้านะครับทุกคน
มอเตอร์ไซค์มา
คุณป้าเบรกไหมเนี่ย
ป้าไม่เบรกครับ ป้าไม่เบรกครับ
ป้าเหมือนไม่เบรกเลย โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้ให้ น้องๆลงก่อน
เอา รถพี่ก่อน
ถึงแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอากระเป๋าให้น้องๆลงก่อนครับ คันไหน ใครมารับเอ่ย
แม่ผมไปแล้วเอาตัวทิ้งไว้ให้
อ๋อ น้องกายนะครับน้องกายเป็น นักแสดงช่องวัน <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบนซ์ใช่ไหม น้องกายนะครับน้องกาย มาช่วยยกกระเป๋าก่อนนะ กลับพี่
อยู่กับใครบ้างอ่ะ
ถึงแล้วเรียบร้อยครับผม
ไปรับคนอื่นที่ไหน
โอเค
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยดิ
ไกด์บอกน้องตอนไหนมีใครไปแถวบางนาไปกับพี่ได้
ไอ้นะ
มีใครไปแถวบางนา
ใครไปแถวบางนาไปกับพี่เขาได้นะพี่ไม่บอก ยกไม่ไปเรียบไปแล้ว
<laughs> อาจารย์ปิงครับผมทริปหน้าไปไหนอาจารย์
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ <laughs> เรียกผมอีกนะ น้องๆเอาของลงแล้ว โอเค ก็ เดินทางกลับโดย ปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรใหม่ๆ ให้ชมกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ